ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทย และท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกเจ้ามวยไทยบวกสอสมัยประจำวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งรายการมวยอาจจะชกกันในเวลาประมาณสักเที่ยง 15 นาทีจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยถ่ายทอดโดยช่อง 3 ซึ่งผมเองก็เดินทางไปพากย์ในเวทีให้กับสมาชิกฟังทุกคู่ทุกช่องนะครับแต่สำหรับสัปดาห์นี้ คู่มวยของช่อง 3 ก็เป็นคู่มวยที่อัปเดตล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุดเพราะว่าช่อง 36 ไม่มีการจัดมวยนะครับทางด้านของช่อง 3 หรือว่าทีมงานผู้จัดช่อง 3 ก็เลยจัดมวยต่อให้เลยนะครับนะก็กลายเป็นว่าจัด 8 คู่ครับนะแต่ว่าถ่ายทอดเพียงแค่ 4 คู่หรือ 5 คู่เท่านั้นนะครับส่วน ของรายการเวลาของ ช่อง 36 ก็ไม่มีการถ่ายทอดแต่อย่างใดนะครับแต่ว่ามีมวยชกในเวทีนะครับนะจบจากมวยของ คู่ที่ 8 นะครับนะรายการของ ที่ศึกเจ้ามวยไทยจัดก็ต่อได้ช่อง 18 กันเลยนะครับนะส่วนผมเองก็จะพากให้ 2 ช่องนะครับก็คือช่อง 3 และก็ช่อง 18 นะครับส่วนมวยที่ไม่มีการถ่ายทอด ก็ไม่มีการพากให้สมาชิกฟังแต่อย่างใดนะครับ <coughs> สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับนะถ้าเกิดว่า อยากจะได้มวยหูที่ไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันแล้วก็มีข้อมูลมวยก่อนชกโดยละเอียดนะอันนี้ผมเองก็วิเคราะห์มวย 5 ช่องเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วมีเวลาเหลือนะครับนะก็เลยมาขึ้นคลิป ก่อนชกนะครับนะชี้ก่อนชกก่อนชั่ง ช่อง 3 ให้อีกคลิปหนึ่งนะปกติก็จะขึ้นในช่วงฟันธงหลังชั่งของช่อง 3 เลยซึ่งฟันธงหลังชั่งของช่อง 3 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผมชนะ4คู่รวดเลยนะชนะทั้ง 4 คู่นะครับนะซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากๆครับนะที่ใครสักคนหนึ่งจะวิเคราะห์วิจารณ์มวยก่อนชกชนะ ได้รับการชูมือทั้ง 4 คู่รวดนะครับนะเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายก็คงจะมีคนทำกันเยอะแล้วนะครับนะมีคนทำกันได้เยอะแล้วแต่ทุกคนก็จะบ่นกันตลอดนะครับว่าวิเคราะห์วิจารณ์มวยยากเหลือเกินนะครับนะส่วนมากก็จะผิดมากกว่าถูกนะครับนะเพราะฉะนั้นการที่ผมสามารถวิเคราะห์ล่วงหน้าได้ชนะ 4-0 ก็ถือว่า เป็นความสามารถ ในเรื่องเฉพาะบุคคลนะครับนะบางครั้งก็ผิด 4-0 ก็มีนะครับนะถูก 4-0 ก็มีเพราะมวยไทยนั้นจะใช้ ปัจจัยหลายอย่างในการ ที่จะได้รับชัยชนะนักมวยขึ้นเวทีต้องต่อสู้หลายอย่างด้วยกันนะครับ <coughs> มวยอูผมพากเองคนเดียวครับนะช่อง 3 นี่ก็พากในเวทีทุกคู่ทุกคู่ทุกช่องเลยนะครับวันเสาร์นะครับนะก็มวยหูเวทีบล็อกเครื่องเข้าเวทีนี่ก็เดือนละ 1,500 บาท สัปดาห์ละ 500 บาท รายวันก็วันละ 300 บาท แต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวมวยหู VIP ก็เดือนละ 1,000 บาทนะครับในช่อง 7 ช่องเดียวมวยหู VIP ก็คิด 150 บาทนะครับมวยหูผ่านกล่องก็เดือนละ 1,000 บาท สัปดาห์ละ 300 บาท รายวันก็วันละ 200 บาท แล้วก็ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละ 600 บาทนะครับฟังเฉพาะช่อง 7 ช่องเดียวมวยหูผ่านกล่องก็คิด 100 บาทนะครับ ลายเสียงก็เป็นลายเสียง VIP พวกเครื่องเข้าเวทีการันตีว่าไวกว่ามวยหูที่พากย์อยู่ที่บ้านด้วยนะครับนะก็คือ ไวมากนะครับนะไม่ต้องผ่านกล่องนะครับแล้วก็ใช้เน็ต 5G ด้วยนะครับนะก็ถือว่าเน็ตนั้นแรงสุดๆเลยนะครับนะไวกว่าลายเสียงที่พากย์อยู่ที่บ้านนะครับไวกว่ามวยหูก๊อปลายเสียงก๊อปนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าคนไหนฟังมวยหูที่พากย์อยู่ที่บ้านนะครับนะก็สามารถนำลายของผมนี่ไปกินได้เลยนะครับนะการันตีว่าไวสุดๆเลยนะครับนะก็คิดเดือนละ400 บาทพากย์กัน2อาทิตย์สัปดาห์ละ 6 ช่องนะครับนะก็จะพากย์ช่อง 3 ช่อง 36 แล้วก็ต่อปิดท้ายด้วยช่อง 18 ส่วนวันอาทิตย์ก็เริ่มจากช่อง 8 ต่อด้วยช่อง 7 แล้วก็ปิดท้ายด้วยช่อง 5 เหมือนเดิมนะครับ ชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถโทรไปสมัครได้ครับนะ 0827511988 0827511988 หรือว่าอาจจะ SID Line ผมก็ได้นะครับนะ HappyBall 2016 นะครับนะซึ่งก็จะอยู่ที่คลิปทุกครั้งนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับนะของรายการศึกเจ้ามวยไทยเป็นการพบกันระหว่างธนฝ่ายแดงซุปเปอร์แบงค์จอห์นนี่ยิมพัฒนาขฝานวลเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก114 ปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงซุปเปอร์แบงค์จอห์นลี่ยิม ซุปเปอร์แบงค์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวได้ลอยทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับดูครับได้เก็บการวุฒิของชกนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้ยังไม่เก่งนะเป็นมวยที่ก็ถือว่ายังไม่เก่งมากนักนะครับแล้วก็ฝีมือมวยก็มีทั้งนอกมีทั้งในนะครับนะก็ดูว่าชอบวงนอกจะเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะแต่ว่าวงในก็พอมีบ้างแต่ว่าส่วนมากนี่ก็จะตั้งรับจับทางชกข้างเชือกนะครับนะ เวลาเดินมวยก็อาจจะหลุดหลวมเล็กน้อยแล้วก็โดนหนักแรงก็ไม่ว่าเรรวนนะครับแต่ก็ทิ้งตัวยากนิดนึงนะทรงมวยก็ออกจะอ่อนแอนเป็นนิดนึงนะครับนะธาตุมวยยังไม่เท่าไหร่ความแข็งแกร่งคะแนนของสภาพร่างกายก็ดูว่ายังไม่เท่าไหร่เช่นกันนะครับถือว่าจีเก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางซุปเปอร์แบงค์จอห์นลียิมอายุ 18 ปี 170 เซนจากนครศรีกระดูกมวยประมาณสัก 70 ครั้งเลยนะถือว่ากระดูกมวยดีมากเลยนะครับนะซ้อมอยู่ที่เพชร40,000ปล่อยๆนี่ก็ 55 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 114 ปอนด์ ปี 67 ชกไป 6 ครั้งก็ชนะคะแนน 2 ครั้งและก็แพ้ 4 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 2 ครั้งในยกที่ 3 ยกที่ 4 ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ 13 ครั้งนะเคยแพ้น็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 2 ครั้งในยกที่ 3 4 แล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็อ่านว่าไม่น่าจะชนะน็อกทางด้านของคู่ชกได้นะครับนะเพราะอาวุธมวยนั้นไม่ได้หนักแรงมากนัก เคยชกที่เวทีอย่างนี้มาแล้ว 7 ครั้งนะก็ชนะ 2 ครั้งครับเป็นการชนะคะแนนแล้วก็แพ้ 5 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 4 ด้วยนะครับนั่นก็พออนุมานได้ว่าทางด้านของฝ่ายแดงชกกลางวันก็ยังไม่ได้เก่งมากนักนะครับนะชกเวทีนี้ 7 ครั้งก็ชนะคะแนนเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้น ส่วนทางด้านของฝ่ายนนเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรเพชรนาวีก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็ดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกได้เก็บการรุดทำได้ดีมีทั้งนอกปีตไหนชกมวยเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนะก็ขยันออกอาวุธตลอดเกมนะครับนะก็ อาวุธมาหลักในแข้งซ้ายนี่ก็ถือว่าแม่นยำหนักแรงครับแข้งขวาหน้าก็ถือว่าออกได้ดีนะหมัดศอกก็ออกตลอดทีบได้ทั้งจังหวะจังหวะนกวงเวเหลี่ยมหน้าเขาล้มทีนึงก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันประกบในกดแขนไล่แขนมีขวางในใส่เดินทางนี่แรงลึกเลยนะมีหมัดมีศอกสู้กับสมองมวยดีหัวจิตใจก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรอายุ 16 ปีก็อ่อนกว่า 2 ปี 168 เซนก็ต่ำกว่าเพียงแค่ 2 เซนเท่านั้นนะครับจากพัทลุงกระดูกมวยก็ประมาณสัก 30 ครั้งก็กระดูกมวยได้ดูว่าจะเป็นรองไปปล่อยก็ 54-55 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 115 ปอนด์นะครับปี 67 68 ชกไปทั้งหมดนี่ก็ 6 ครั้งนะก็ชนะทั้ง 6 ครั้งเลยครับนะก็ถือว่าฟอร์มกำลังสดมากเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 4 ชกเวทีมากรุงทั้งหมดได้ก็ 7 ครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชก 1 ครั้งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับนะก็คือชนะ 7 ไฟต์ติดต่อกันเลยนะครับจากการชกเวทีเมืองกรุงนะครับเคยชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาแล้ว 1 ครั้งก็ชนะคะแนนเลยนะครับ เมื่อคุณนี้ขึ้นเวทีไปก็รูปร่างก็คงจะปาดหัวตัวเข้านะครับแดงเขาเป็นทางมวยขวาส่วนทางด้านขวามันก็เป็นทางมวยซ้ายทางมวยบนเวทีรูปเกมบนเวทีทางด้านขวามันจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับเพราะเป็นมวยที่ขยันอาวุธตลอดเกมนะส่วนทางด้านฝ่ายแดงก็คงจะต้องรับจับทางเดินมาตั้งโต้อยู่ข้างเชือกนะครับนะรูปเกมก็คงจะคู่ขี้สูสีวงนอกนี่คู่ขี้สูสีเลยนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ทางด้านของเพชรนาวีประกบในนี่ผมดูว่าจะดีกว่านะครับนะเพราะทางด้านของเพชรนาวีนั้นมีตั้งแขนไล่แขนแล้วก็ขวางหน้านะครับแล้วก็กดลงมาตีนะขวางหน้ายัดนี่ก็ถือว่ามีทำได้ดีด้วยนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายซุปเปอร์แบงค์มุมแดงนี่เวลาประกบในก็มีทั้งขึ้นคอมีลงเอวนะไม่ขึ้นคอตีเข่าไม่ได้เพราะฉะนั้นเจ้าเอาในนี่ผมดูว่าจะเป็นรองทางด้านของฝ่ายหนึ่งนะครับ3ยกคู่ขี้สูสีแต่ว่าปลายยก4ผมคิดว่าทางด้านของเพชรนาวีน่าจะขวางหน้าตีและก็มีราคาออกนำยก5คุมเกมเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรนะครับคู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงจักริดเกียรติฟูเฟื่องพัฒนกฝ่ายนเพชรน้องบีและสวยจ่าเจตมวยคู่นี้จะชกกันพิกัดน้ำหนัก100 ปอนด์นะครับนั่นเป็นการชิงแชมป์ว่างอ้อมน้อยรุ่นมินิมัมเวท100 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงจักริดเกียรติฟูเฟื่องจักริดนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวนะครับนะก็สองแข้งสองขาได้นะครับนะขวาได้ซ้ายได้นะก็เสียเปรียบช่วงชกนะครับนะรูปร่างนี่จะเสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดเจนนะครับทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในลุกรับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทนอกปิดไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงกระดูกบวงการผ่านมวยดีนะครับแล้วก็บริการหน้าเสือเสียงเชียร์นั้นถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับทางด้านของจักริด ข้อมูลทางเทคนิคของทางด้านจักริดอายุ 16 ปี 163 เซนจากสุราษฎร์ธานีกระดูกมวยประมาณสัก 60 กว่าไฟซ้อมอยู่เกียรติฝูเฟื่องครับปล่อยๆก็ 49 กิโลกรัมเวทชกประจำก็อยู่ที่ประมาณสัก 100 ปอนด์ ปี 67-68 ชกไปทั้งหมดได้ 7 ครั้งนะก็ชนะ 3 ครั้งแพ้ 5 ครั้งเป็นการแพ้นอก 1 ครั้งในยกที่ 5 ด้วยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ 20 ครั้งเลยน็อกคู่ชก 2 ครั้งเป็นการน็อกในยกที่ 4 ทั้ง 2 ครั้ง 1 2 3 ไม่ค่อยขยันนะครับนะเพราะฉะนั้นเป็นมวยที่เก่งในยกที่ 4 ครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง แล้วก็เคยแพ้น็อกคู่ชก 2 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 4 กับยกที่ 5 นะครับ ส่วนทางด้านกระฟานเงินเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตนะครับ อายุ 17 ปีนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้ลอยทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลูกกับได้เก็บการวุฒิของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะมวยคู่นี้นี่ผลัดกันลุกผลัดกันรับอย่างแน่นอนนะครับนะแข้งขวาแม่ซ้ายหน้านี่ถือว่าจัดนะ ซ้ายหน้านี่จัดกว่าจะได้เข้าฝ่ายแดงครับนะมาซอก็ออกตอกออกตลอดครับถีบได้ตั้งแต่ว่าจังหวะนอกว่องไวแล้วนอกหักล้มก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะประกบในกดแขนไล่แขนแล้วก็มีขวางในใส่เดินแทงนี่แรงลึกนะครับนะวงในนี่ไล่แขนเก่งมากครับเป็นมวยที่ถือว่าไล่แขนเก่งทีเดียวเลยนะแล้วก็ชิงขึ้นคอก่อนตลอดไม่ลงเอวนะครับแล้วก็มีแรงหักล้มเททิ้งนะประเภทถ้าเกิดว่าออกนำแล้วนี่ก็แพ้ยากนะครับนะแล้วก็มีลูกผลักออกนะผลักแล้วแทงผลักแล้วเตะนี่ก็ถือว่าทำได้ดีครับนะก็สมองมวยดีครับวัวเจียบเจก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรน้องบีอายุ 17 ปี 168 เซนก็สูงกว่า 5 เซนจากโคราชกระดูกมวยก็ 5-60 ครั้งใกล้เคียงกันนะครับนะก็ซ้อมอยู่กับรถสวยเจ็ดครับปล่อยๆ 50 กิโลกรัมมากกว่า 1 กิโลเวทชกประจำก็ 101 ปอนด์นะครับปี 67-68 นี่ชกไป 6 ครั้งก็ชนะ 2 ครั้งแพ้ 4 ครั้งนะก็ถือว่าไม่เก่งนะครับในชกกลางวันก็ไม่ค่อยเก่งทั้งคู่นะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน 22 ครั้งก็ใกล้เคียงกันครับนะเคยน็อกคู่ชก 1 ครั้งและก็ไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ก็เลยอ่านว่าทางด้านของเพชรน้องบีน่าจะยืนระยะครบ 5 ยกนะครับแต่เคยชกที่ช่อง 3 มาทั้งหมดนี่ก็ 6 ครั้งเลยนะก็ชนะที่ช่อง 3 ใน 4 ครั้งครับเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 แล้วก็แพ้ 2 ครั้งนะครับนะก็ชกที่ช่อง 3 ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับนะ ชก 6 ชนะ 4 แพ้ 2 ก็เป็นการชนะน็อกที่ช่อง 3 นี่ 1 ครั้งด้วยจากการน็อก 1 ครั้งในเวทีเมืองกรุงในเวลานี้นะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับมวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้ว 1 ครั้งนะครับนะก็เป็นทางด้านของฝ่ายเพชรน้องบีครับนะเป็นฝ่ายเพชรน้องบีเป็นฝ่ายชนะคะแนนมานะครับนะก็คู่ขี้สูสีแหละแต่ผมเห็นว่า เกมการชกวันนั้นเนี่ยก็คือชกกันมาล่าสุดเมื่อวันที่ 20 มกราคม 68 ที่ผ่านมานี่แหละนะก็ผ่านมาประมาณ 1 เดือนนี่แหละนะที่เวทีดอนเมืองกลางคืนนะ วันนั้นในชกกลางคืนนะครับนะชกกลางคืนนี่คู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาคือใครชนะก็ได้นะครับนะแต่ส่วนตัวผมมองว่าคืนนั้นนี่ทางด้านของเพชรน้องบีนี่ชนะด้วยแข้งซ้ายหน้าดอกสุดท้ายนะครับนะก่อนที่จะมวยจะเต้นกันนะครับแต่ซ้ายหน้าเข้าเต็มๆนะแล้วก็ ทางด้านของเพชรน้องบีก็คุมเกมเข้าป้ายไปนะครับมาเจอกันใหม่นัดนี้นะครับรูปเกมคงไม่ต่างไปจากเดิมนะเพราะว่าทางด้านของจักริดนี่ แทบจะไม่เคยชกกลางวันเลยนะครับส่วนมากจักริดนี่ก็ชกอยู่แต่กลางคืน แล้วก็ยังไม่เคยมาชกที่ช่อง3นะครับส่วนมากก็ชกที่ดอนเมืองนะก็คือไม่เคยมาชกในรายการมวย รายการมวย ศึกเจ้ามวยไทยนะครับทางด้านของจักริดไม่เคยมานะครับ นัดนี้มาแล้วก็เป็นการชิงแชมป์เลยนะครับนะผมก็เลยเชื่อว่าต้นๆเนี่ยคู่ขี้สุขีแน่นอนนะครับบริการหน้าเสือเสียงเชียร์เนี่ยเขาดีนะแต่ว่าจ่าเจตช่วงหลังก็แรงขึ้นนะครับนะความเชื่อถือก็มีมากขึ้นนะ ก็คงจะพลิกไปพลิกมารูปเกมไม่ต่างไปจากเดิมครับนะสุดท้ายนี่ทางด้านของเพชรน้องบีครับซึ่งไล่แขนเก่งกว่านะครับเวลาประกบในนะปลายยก4นี่ไล่แขนอยู่หมดแล้วนะครับนะแล้วก็ยก5มาเตะซ้ายหน้าเต็มๆเพราะว่าทางด้านของจักริดซ้ายหน้านี่เป็นรองแล้วก็จังหวะไล่แขนเป็นรองนะครับที่จะชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตนะครับนะแต่ว่ามวยชิงแชมป์นะครับก็ต้องอยู่ที่วาสนาของนักมวยด้วยนะครับคู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงสุวัฒน์เล็กทีเด็ด99พบทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก128 ปอนด์นะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง สุวัฒน์เล็กทีเด็ด99นะครับนางสุวัฒน์เล็กทีเด็ด99นี่ ก็เป็นมวยขวาครับสุวัฒน์เล็กทีเด็ด99นี่ ก็เป็นมวยซ้ายนะครับนะรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะครับนะทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยัน5ยกนะครับรับวุธของชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะก็เป็นมวยเข่าในล้วนๆนะครับอาวุธมวยวงนอกนี่ผมดูว่ายังมีน้อยอยู่นะครับนะแต่ว่ากระดูกมวยบมวยการผ่านมวยนั้นดูว่าจะดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับ ข้อมูลทางด้านสถิติของทางด้านสุวัฒน์เล็กทีเด็ด99 อายุ 24 ปี 165 เซนจากโคราชกระดูกมวยชกมาประมาณสัก 60 ครั้งนะก็ซ้อมอยู่ที่ทีเด็ด99 นะครับนะก็ไปบ่อยก็ 61 กิโลกรัมชกประจำก็ 127 ถึง 129 ปอนด์ ปี 67-68 นี่ชกไปทั้งหมดนี่ 9 ครั้งเลยนะก็ชนะ 6 นะก็ถือว่าฟอร์มสดมากๆนะครับแล้วก็แพ้ 3 ครั้งนะ ชกไปที่เมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ 45 ครั้งครับน็อกคู่ชก 2 ครั้งเป็นการน็อกในยกที่ 3 ทั้ง 2 ครั้งก็แสดงว่าอาวุธมวยของทางด้านสุวัฒน์เล็กนั้นไม่หนักนะเพราะว่าชกเมืองกรุงมา 45 ครั้งน็อกคู่ชกได้เพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นเองนะครับนะแต่ว่าเคยแพ้น็อกถึง 7 ครั้งเลยเพราะฉะนั้น ในเรื่องของธาตุมวยของทางด้านสุวัฒน์เล็กนี่ก็คงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะ เคยชกที่เวทีแห่งนี้มาแล้ว 2 ครั้งครับสำหรับทางด้านของสุวัฒน์เล็กนะครับนะก็ชนะ 1 และก็แพ้ 1 ครั้งนะครับนะ แพ้ทั้ง 2 ครั้งเลยนะ เคยชกที่เวทีแห่งนี้ 2 ครั้งก็แพ้ทั้ง 2 ครั้งนะครับ กระดูกมวยนี่ก็เข้ากรุงมาตั้งแต่ปี 59 นะครับแต่ว่าช่วงนี้นี่ถือว่าฟอร์มกำลังสดกำลังแรงมากนะชนะมา 3 ไฟต์ติดต่อกันนะครับแต่ว่าเป็นการชก กลางคืนนะครับนะชกเวทีดอนเมืองกลางคืนนะสถิติของทางด้านสุวัฒน์เล็กนี่เคยชนะถึง 6 ครั้งติดต่อกันในช่วงที่กำลังพีคๆเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรเกียรติศักดิ์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างได้ลอยทรงมวยก็ฝีมือบูบนเข่าในครับรูปร่างได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทนอกปิดไหนชกวงในเก่งกว่าชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะอาวุธนี้จะหลากหลายมากมายกว่าทางด้านของฝ่ายแดงนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของนักเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรอายุ 16 ปีนะครับนะก็อ่อนกว่า 8 ปี 170 เซนสูงกว่า 5 เซนจากพัทลุงกระดูกมวยก็ประมาณสัก 40-50 ครั้งซ้อมอยู่ที่พัทลุงครับปล่อยๆก็มากกว่า 1 กิโลครับ 62 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 127 ปอนด์นั้นในชก 108 ก็ถือว่าน้ำหนักสบายสบายชกกลางวันนะครับ ปี 67-68 นี่ปี 67-68 นี่ชกไปทั้งหมดนี่8 ครั้งนะก็ชนะ 5 ครั้งเป็นการน็อก3 ครั้งในยกที่ 3 4 แล้วก็แพ้ 2 ครั้งเป็นการแพ้น็อก1 ครั้งในยกที่ 3 แล้วก็เสมอ 1 ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่15 ครั้งเลยนะก็ ชนะน็อก คู่ชกในเวทีเมืองกรุงเนี่ย3 ครั้ง แล้วก็เคยแพ้น็อกเพียง 1 ครั้งนะครับโดนเตะขานะครับที่ราชดำเนินนะครับเคยชกที่เวทีอย่างนี้มาแล้ว2 ครั้งก็ชนะน็อกคู่ชกในยกที่ 3 ทั้ง 2 ครั้งด้วยการเตะทั้ง 2 ครั้งเลยนะครับอาวุธมวยนี่ถือว่าหนักแรงทุกลูกนะครับนะ ผลงาน 4 นัดหลังสุดของทางด้านเกียรติศักดิ์นี่ก็ชนะ 3 แล้วก็ล่าสุดนี่เพิ่งจะเสมอแบบ ครบยกที่เป็นต่อหลายสิบหนึ่งเลยนะแต่กรรมการเวทีดำเนินชูให้เสมอกันไป อาจจะมองว่าถอยมากไปก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เสมอ ก็ถือว่าท่ามกลางความงุนงงของเซียนมวยในเวทีนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนะครับนะมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของฝ่ายจะได้เปรียบรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่า ทางมวยสุวัฒน์เล็กจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับนะต้นๆก็ออกนำก่อนได้นะครับสำหรับทางด้านของสุวัฒน์เล็กนะเพราะว่าขยันออกอาวุธตั้งแต่ต้นเกมเลย แต่ว่าผมไปไล่ดูสถิติการชกกลางวันนี้ทางด้านของสุวัฒน์เล็กชกกลางวันไม่เก่งนะครับนะชกกลางวันนี้ปลายยก4นี่จะแผ่วประจำเลย แล้วก็ออกลูกมั่วเลยนะครับนะพอหมดแรงเมื่อไหร่นี่ออกอาการวูบวาบวูบวาบแล้วก็ออกลูกมั่ววูดวาดวูดวาดนะครับนะทรงมวยนี่ก็จะเปลี่ยนไปจากช่วงที่ยังมีเรี่ยวแรงอยู่นะครับส่วนทางด้านของเกียรติศักดิ์นี่กระดูกมวยบูมวยการผ่านมวยนั้นน้อยกว่านะครับนะแต่ว่าอาวุธมวยนี่หนักแรงทุกลูกเลยนะและก็เป็นมวยที่เตะได้เก่งมากเลยเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาและหนักแรงนะครับแล้วก็เตะด้านคอแม่นเตะปลายคางนะ แล้วก็เป็นมวยที่วงในนี่ก็ตั้งแขนขวางหน้านะครับแล้วก็ขยันเช่นกันนะคือเวลาประกบในปุ๊บเนี่ยไม่เคยอยู่นิ่งนะครับดิ้นสู้ตลอดเลยนะแล้วก็จังหวะไล่แขนผมดูว่าดีกว่านะครับไล่แขนดีกว่าทางด้านของฝ่ายแดงนะมวยเข่าด้วยกันวันประกบในผมดูว่าน้ำเงินไม่เป็นรองเพราะว่าจังหวะไล่แขนดีกว่าข้อแขนดีกว่าชกกลางวันเก่งกว่านะครับมวยคู่นี้ผมอาจจะสวนทั้งประเทศก็ได้นะครับนะเพราะว่าทางด้านของเกียรติศักดิ์นั้นชกมาน้อยนะแค่ 15 ครั้งในเวทีมวยกระดูกมวยเป็นรอง แต่ผมอ่านว่าปลายยก 4 ดีกว่ามวยช่อง 3 วัดกันที่ปลายยก 4 ครับถ้าปลายยก 4 ออกนำแล้ว เสียนก็จะไล่ต่อแล้วก็ยก5ทำเท่าไหร่คู่ชกก็มายากนะครับนะชี้ตัวชอบวันช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรนะครับนะเดี๋ยวเช้าวันช่างนะผมก็จะดูน้ำหนักแล้วก็จะมาฟันธงหลังช่างให้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าใครน่าจะ มีโอกาสจะชนะให้ได้รับการชูมือมากกว่ากันนะครับ คู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงจอมใจนักสู้ยิมพลทางด้านของฝ่ายวันก้าวไกลช.5 พยัคฆ์นะครับมวยคู่นี้ก็มาแทนด้วยกันทั้งคู่นะ126 ปอนด์นะครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงจอมใจนี่ก็เป็นมวยขวาครับก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างกำยำล่ำสันหนาตันทรงมวยเข้าฝีมือบูบุญเข่าในครับรูปร่างเก็บการเวิร์กทำได้ดีมีท่านนอกปิดไหนชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยนี่หนักแรงทุกลูกนะเตะขาเจาะยางหัวฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อนนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านจอมใจในอายุ 25 ปี 160 เซนจากมุกดาหารกระดูกมวยชกมาเป็นร้อยครับซ้อมอยู่ที่สมุทรสาครนะครับปล่อยๆก็ 54 กิโลกรัมเวทชกประจำก็อยู่ที่ประมาณสัก 124 125 ถึง 128 ปอนด์นะครับนะปี 67 นี่ก็ชกไป 2 ครั้งก็ชนะ 1 แพ้ 1 ครับชกไปที่เมืองกรุงมาทั้งหมดใน 20 ครั้งน็อกชก 5 ครั้งแล้วก็แพ้น็อก 3 ครั้งนะครับ เคยชกที่เวทีแห่งนี้มาแล้ว 6 ครั้งก็ชนะ 4 ครั้งเป็นการน็อกถึง 3 ครั้งแล้วก็แพ้ 2 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 นะครับนะก็ถือว่าชกเก่งใช้ได้หายไปนานประมาณสัก 8 เดือนได้นะครับนะก็ไปชกมวยวันบ้างอะไรบ้างนะครับนะก็ วันนี้ก็กลับมาชกที่ช่อง 3 อีกครั้งหนึ่งนะครับที่อ้อมน้อยอีกครั้งหนึ่ง ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่ก้าวไกลช.5 พยัคฆ์นะครับก้าวไกลก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็กำยำลำสันนาตันใกล้เคียงกันอาจจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยสมวยครบเพชรเดินหน้าเตะขาเจาะยางต่อฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อนนะครับนะต้นๆก็คู่ขี้สูสีแหละแต่ถ้าเกิดว่าไม่หล่นไม่หลับปลายๆก็อาจจะมียุบมีย่นนะครับนะเพราะว่าไปชกมวยวันมาตลอดนั่นเองนะครับไปชก3ยกมาตลอดนะครับนะก็ไปแพ้น็อกมวยวันมาก็กลับมาชกมวยไทย5ยกเหมือนเดิมนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านก้าวไกลช.พยัคฆ์ปัจจุบันอายุ 26 ปี 160 เซนเท่ากันนะจากชัยภูมิกระดูกมวยก็เป็นร้อยซ้อมอยู่ที่ขอนแก่นนะครับปล่อยๆก็ 60 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 125 ปอนด์นะครับวันนี้ก็มาชก 126 ปี 67 ชกไป 5 ครั้งก็ชนะ 1 เป็นการน็อกในยกที่ 1 นะครับแล้วก็แพ้ 4 นะครับเป็นการแพ้น็อก 2 ครั้งในยกที่ 3 ทั้ง 2 ครั้งเลยเคยชกเวทีเมืองกรุงมานี่ก็ 30 ครั้งนะน็อกคู่ชก 8 ครั้งเป็นการน็อกภายใน 3 ยกมากที่สุดแล้วก็แพ้น็อก 7 ครั้งนะครับนะแล้วก็เคยชกเวทีนี้มาแล้ว 2 ครั้งแพ้คะแนน 1 ครั้งแล้วก็ชนะน็อกในยกที่ 2 1 ครั้งหายไป 2 เดือนกว่าครับนะไปพักรักษาตัวจากการแพ้น็อกในรายการมวยวันนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปก็รูปร่างก็ปาดหัวตัวเท่านะครับกำยำล่ำสันนาตันต้นๆนะต้นๆนี่ก้าวไกลนี่ก็อาจจะลุ้นระลมนักได้ก่อนนะครับนะแต่ว่าปลายๆนี่ผมดูว่าถ้าได้เขาจอมใจดีกว่านะครับนะมวยคู่นี้ก็เคยชกมาแล้ว1ครั้งนะในรายการมวยวันนะครับก็เป็นทางด้านของจอมใจครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนที่รายการมวยวันมาแล้วนะครับมาเจอกันใหม่วันนี้นวมใหญ่ไม่ใช่นวมเล็กนะนวมเล็กนี่ทางด้านของก้าวไกลนี่ต่อยไม่โดนเลยนะเพราะว่าทางด้านของจอมใจนี่ดักซ้ายได้ตลอดเลยนะครับนะสวนได้ตลอดนะครับนะรูปเกมก็ สุดท้ายนี่ทางด้านของจอมใจก็ชนะกันชัดเจนนะครับนะสำหรับทางด้านของก้าวไกลชกกับมวยซ้ายก็ไม่เก่งนะครับนะผมพออนุมานได้ว่าทางด้านของก้าวไกลเจอกับมวยซ้ายแพ้มากกว่าชนะเลยนะครับวันนี้มาเจอกับมวยซ้ายคู่ชกคนเดิมนะครับนะเคยแพ้มาในรายการมวยวันนะครับวันนี้ก็คงจะหมายมั่นปั้นมือมานะต้นๆผมอ่านว่าออกนำก่อนได้ลุ้นขนมหลับนับน็อกได้ก่อนแต่ไม่หล่นไม่หลับก็เข้าอีรอบเดิมนะครับนั่นก็คือทางด้านของจอมใจจะพลิกชนะในยกท้ายๆนะครับ ที่จะชอบกันช่างก็ยังชอบเป็นเรื่องของจอมใจนักสู้ยิมนะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่ครับสำหรับรายการวิเคราะห์วิจารณ์เชิดมวยก่อนชกของรายการมวยช่อง39มวยไทยข้อมูลมวยอัปเดตล่าสุดนะครับนะการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคู่ทุกช่องนะครับนะผิดถูกแบบไหนอย่างไรไม่มีใครรู้ได้จริงนะครับนะถ้าใครรู้จริงก็คงจะร่ำรวยกันไปนานแล้วนะครับนะและก็ข้อมูลแบบนี้จะเป็นข้อมูลที่สำคัญในการที่ผมจะใช้วิเคราะห์ ทางมวยทรงมวยเชิงมวยของนักมวยทั้งคู่ในขณะที่กำลังชกอยู่บนเวทีนะครับนะเพื่อวิเคราะห์อนาคตว่ามวยคู่นี้จะต้องชกกันแบบไหนอย่างไรนะครับนะราคามวยก็จะต้องเป็นราคาที่จะต้องลุ้นอนาคตด้วยนะครับนะถ้าเราไปภาคราคา อดีตนี่เราจะไม่ทันเขานะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาผมภาคมวยก็จะใช้เวลาราคาของอนาคตแล้วก็วิเคราะห์อนาคตด้วยนะครับว่านักมวยทั้งคู่จะชกกันแบบไหนอย่างไรใน ยกต่อๆไปแบบนี้นะครับการันตีว่าฟังผมภาคมวยไม่ต่อเก็บไม่เจ็บตัวอย่างแน่นอนนะครับนะมีราคาให้ซื้อกับตัวบลงทุนได้อย่างสบายๆนะครับแต่ก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ